ความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนสิงหาคมเริ่มต้นมาแบบนี้นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง วันนี้นะคะขอเน้นคนโสดก่อนละกันนะ ว่าคุณจะเจอไหมใครที่เฝ้าฝันถึงนะคะ แต่ก่อนเริ่มเนี่ยนะคะ ช่วยเลือกเลขให้แม่หมอสักเลขหนึ่งจาก4เลขนี้ค่ะ เลข1เลข2เลข3และเลขสุดท้ายเลข4ค่ะทำสมาธิให้นิ่งๆ ตั้งใจให้ดีๆนะคะ เลือกเลขที่คุณว่าใช่ที่สุดออกมาค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ครั้งนี้เนี่ยทุกคนไม่ต้องเสียเงินดูดวงใช่ไหม แต่ว่าเราก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันนิดนึงนะคะ พิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ ให้แม่หมอหน่อย แล้วก็กดติดตามได้ก็จะยิ่งดีด้วยนะคะ และเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับใครที่เลือกเลข1ค่ะ เลข1ความรักคนโสดในเดือนสิงหาคมนะคะ คุณได้4ถ้วยค่ะ คุณได้เด็กถือดาบค่ะ และคุณได้ The Chariot นะคะ บอกเลยว่ามีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่แต่ละคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกอึ้ง รู้สึกทึ่งไปเลยนะคะว่า ฉันจะเลือกอะไรดีนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันดูแล้วเหมือนแบบยังไม่ใช่นะคะ ดูแล้วมันยังแบบ มันจะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ฉันก็ไม่ได้พร้อมจะเสี่ยงขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ดีแล้วนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงสำหรับคุณจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าในเดือนนี้เนี่ยใครที่จะเข้ามาจะเปิดใจจะเริ่มคุยนู่นนี่นั่น จากที่คุณเอะอยู่แล้วก็เอะไว้อีกหน่อยเพิ่มไปเลยนะคะ เพราะว่าจักรวาลกำลังบอกคุณว่าคนที่เข้ามาเนี่ยดูแล้วมันก็ยังไม่ค่อยจะใช่นะคะอ่ะต่อมานะคะสำหรับใครที่เลือกเลข2ค่ะสำหรับเลขนี้นะคะ คุณได้เป็น9เหรียญค่ะ คุณได้เป็นราชาถ้วยค่ะ และก็คุณได้เป็น6ดาบนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าอ่ะโอเค ฉันก็พร้อมที่จะเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะ แต่ก็เปิดแบบว่า ฉันก็เปิดนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆ ฉันก็แบบ <laughs> มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ อะไรแบบนี้นะ ส่วนผู้ชายที่จะเข้ามาเนี่ยมีไหมมีแน่นอนนะคะ เขาก็รู้สึกว่า คุณเนี่ยก็ดูแล้วน่าที่จะแบบเหมือนกับว่ายังไงล่ะน่าที่จะลองค้นหาดูลองคุยดูอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเข้ามาแบบจริงจังมากมายนักนะ เพราะส่วนหนึ่งนะคะ คุณดูแบบ perfect อะนึกออกปะการที่จะเข้ามาหาคุณมันรู้สึกว่ามันมีความยากลำบากนะ แล้วก็ดูเหมือนคุณจะมีตัวเลือกหลายๆอย่างในชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ย ส่วนคุณก็รู้สึกว่าคุณก็แบบพร้อมที่จะเสี่ยงอย่างที่จะเสี่ยงนะ แต่ก็จุดหนึ่งในเส้นทางของคุณมันก็ยากนะคะ ที่ใครที่จะก้าวตามทันคุณนะคะ หรือว่าจะก้าวไปหาคุณได้นะ นี่ก็มองว่าจริงๆอะ ถ้าถามว่าคนคนนี้ดีไหม สำหรับแม่หมอเองนะแม่หมอก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะก็ดูโอเคมันเพียงแต่ว่าคุณเองนั่นแหละที่จะตั้งธงไว้สูงมากเกินไปหรือเปล่านะคะในครั้งนี้คือมีคนเข้ามาหาคุณแหละแต่สุดท้ายตัวคุณอาจจะคิดว่า งั้นเธอก็ต้องพยายามหน่อยนะแต่คุณอยู่ในจุดที่แบบ มันยากคุณเข้าใจปะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่อาจจะแบบว่าสามารถไปถึงจุดที่คุณอยู่ได้นะคะเขาก็อาจจะแค่เข้ามาคุยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ไหว bye bye ไปก่อนนะ อ่ะถัดมานะคะสำหรับใครที่เลือกเลข3นะคะคนโสดเลข3ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะคุณได้เป็น The Devil นะคะ5ดาบค่ะแล้วก็5เหรียญนะคะบอกได้เลยว่ามีคนเข้ามาแน่นอนนะคะหรือว่าถ้าคุณคุยอยู่กับใครเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้าง complicate นะจริงๆมันก็ไม่ได้ complicate อะไรมากหรอกมันก็ชัดเจนนะว่าคนคนนี้เนี่ยอยากแค่เล่นสนุกกับคุณนะคะอยากได้ความสัมพันธ์แค่ช่วงสั้นๆนะคะหรือว่าอยากได้ความสัมพันธ์แค่แบบแนวฉาบฉวยเท่านั้นเองนะคะไม่ได้ คิดอะไรที่จริงจังนะแล้วก็ condition คุณกับเขามันหลายเรื่องหลายสิ่งนะคะมันเหมือนกับ สถานการณ์ก็ไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะตัวเขาก็เข้ามาแบบไม่ค่อยโอเคด้วยเอาเป็นว่านะใครที่จะเข้ามาเนี่ยอย่าไปจริงจังอะไรนะคะบอกได้เลยว่าเขาเข้ามาไม่ว่าจะดีแค่ไหนไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบมั่นใจอยากที่จะลองมีใครหรืออะไรแบบเนี้ย say no ไปเถอะถ้าคุณไม่รู้สึกพร้อมที่จะแบบเล่นๆกับใครหรือว่าแค่สนุกสนุกกับใครนะคะเพราะว่าคนนี้เขาเข้ามาแค่แบบว่าสนุกเท่านั้นจริงๆนะคะอ่ะถัดมานะคะสำหรับสุดท้ายค่ะเลข4นะเลข4นี้นะคะคุณได้เป็นราชาดาบค่ะ1ไม้เท้าค่ะแล้วก็5ถ้วยค่ะมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วก็ตรงสเปคกับคุณแน่ๆนะคะแล้วก็คนนี้เข้ามาขายขนมจีบกับคุณเลยแต่คุณก็รู้สึกว่าโอ้โหเรื่องราวในชีวิตคุณตอนนี้มันยุ่งวุ่นวายนะคะไปทั้งงานหลักงานเสริมงานลาดงานหลวงชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างคือมันอยู่ในช่วงที่รุมเร้าอ่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ได้คนคนนี้ก็เข้ามาแล้วก็แบบว่าทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายมากๆนะคะเพราะว่าเขาก็มีคนอื่นที่แบบตามติดเขานะหลายคนคนคนนี้เป็นคนที่ charming นะคะเหมือนแบบว่าบริหารเสน่ห์เก่งใครเห็นใครก็ชอบอะไรแบบนี้นะคะถูกอกถูกใจคนอื่นไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ย ถามว่าคุยได้ไหมคนคนนี้ก็คุยได้นะแต่ถามว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่าเนี่ยนะคะแม่หมอก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าจะจริงใจขนาดนั้นคือด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็ชอบพูดชอบคุยกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยเป็นคนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนขายขนมจีบเพื่อดูว่าเขาชอบ react คนที่แบบว่าชอบเขาตอบอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยไม่ได้อยากที่จะมีเรื่องปวดหัวเพิ่มนะคะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าคิดว่าอ่ะลองดูสนุกสนุกนะคะแต่ก็ให้เตรียมรับมือไว้ด้วยว่ามันอาจจะไม่ได้สนุกแบบที่คุณคิดนะคะเพราะว่าเทียบคุณกับเขาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นระดับ professional นะคะเราเนี่ยเป็นระดับเหยื่อเท่านั้นเองนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ